คนเดิมมีพกกลนอด้อแล้ววันนี้สวัสดีตอนเ้ารด้วยทุกคนกําลังซีอันนั้นคือนึ่งเข้าวนึ้งน้าซุกแล้วล้างถ้วยล้างบ่วงใกล้สิ้นแล้วแล้วขาเจ้ามาผูกแขนอันอันนี้แหละอันที่แพลที่นุ่ถืขอขาเจ้าเชี่ยวเนี่ยอ้โะะไรเม่ได้ถืขอขาเจ้าเชี่ยวแล้วตามประเพณีลาเขาเจ้าก็สิมาผูกแขนตอนที่เสียงเด็ดตอนที่อันอุ้ยคือเสียงเป็นจังสิตอนที่เฮาแบบว่านั่นนะนะ อาการแบบโอเคแล้วแบบนี้ทุกคนอาการโอเคแล้วแล้วก็แบบเริ่มดีแล้วนะคะเจ้าก็ะสิมาผูกแขนแบบไีมนะมาผูกแขนแล้วก็ถ้ามียังเกิดขึ้นแบบเกิดหนึ่งนะเจบป่วยยังเกิดขึ้นก็สร้อยกันรักษายังไม่ได้อาบน้าเลยทุกคนยังไม่ได้อาบน้าเลยด้วยนี่ตื่นตีห้าลุกมานลื่อนเข้าวนึ่เข้ากับสุกน่าตอนนี้น่าจะประมาณห้าหกโมงถ้ามียังเกิดขึ้นก็คือซ่อยกันรักษาบอกว่าฝ่ายค่ะเจ้ารู้ว่าฝ่ายเห่าเนาะ ขจ๊อก็เอาไก่มามาผูกแขนในครอบครัวเนี่ยทุกคนก็่ได้มีไผ่มากมายก็เป็นในครอบครัวเฮาครอบครัวขจ้าว่าแล้วแต่ว่ามีไผ่เนาะขจ้าก็มาผูกแขนก็เลยพาทุคกคนไปเบิ่กบรรยากาศเนาะว่าเป็นแนวใดไรไปหมดเลยนะเนี่ลุกลบบอโอ้จิตบ่งแป้นบงสู้ยังนอนอยู่เด้อตะวินทางกุลแล้วเนดะ้อไปไห้ได้กว่า ยังใส่มาำได้นันนี้มันมานอ่าะนั่านบลกซ้ำบลกไงไม่ามาอีมาเไปบุเคนก่อนเนียเเข้าไปโหนเป็นเงินเป็นเงนอยู่นีมาบงค้ควนเินีใ้อดีนี่เปิดเขาเออบักกีดูไอ้ดูดูได้บานไหนนะ เป็นอาจารย์ะเป็นอาจารย์ไบบไหนกันอย่างเงี้ยแต่ในยี้เพิ่มขวอีกแท่านนีนไม่เช่ไม่ใช่ไมใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เช่ไม่ใช่ไป่ให่ไม่ใช่ไมพใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไ่ใานไม่ใชยไม่ใไม่ใช่ไอ่ใล่ไม่ใช่ไม่ใน่ไมใช่ไใ่ไม่ใช่ไ่ใช่ไม่ใ่ไม่ใช่ไม่ใไม่เชไม่ใช่ไม่ใช่ไไมไม่ใ่ไมไม่ใ่ไ่ใไม่ใชยไม่ใช่ไม่่ไช่ไม่ใ่ไม่ใช่ไ่ ประเพณี้เวถ้าเกิดว right. right. no, ่าเกิดอุกติเหตุด้วยไหวแล้วก็มาเรียนเรไปแล้วตามกันหรือว่าตกป็นแล้วก็ไปที่ขวัญอะไรางเงี้แต่ว่าพวอื่นอาจจะใหญ่เนนุษย์นี่บริเหตุเนี้ยมันแค่กจะมาผูกเสื้อจะพาไก่มาแค่นั้นเองพวกอื่นท่าหน้าจะเห็ุใหญ่โตโมลารท่านแต่เกี่กับลังกับลังซับของตระกูลประเพณีก็จะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ปุญญาตาณให้ดูตั้งแต่รุ่นบุญบรรพบุรุษเลยปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ ข้าเจ้าก็สิให้ถือข้าวไว้ถือเคสแล้วก็อีกมือนึงก็พนมมือนะหน่อยคนนึงก็ถือข้าวอีกมือนึงก็ถือข้าวนะตื่นตีห้าทุกคนมันลูกมานึ่งข้าวบมดังไฟดังไฟปรติ

โม่มึงเก็บเปนลูม่เลยมีไหมไม่ไม่ใหากมีัวโม่ฮะเเจ้าบังเออรอี่าคุณงต้ากนมาหน่อยไ้บุ้๊ดนั่นเองไก่ที่ขาเจ้าเอามาส่ขวันนทุกคนควันจริงแล้วอ่ะ ถ้าเอามาสุกวันก็คือเอามาให้ให้เจ้าของเฮือนเนาะแต่ว่านุชอะแบ่งเอาแค่น้อยนึงเนาะก,ก็ให้อนนันนะคเะเจ้าอามือกินเนาะแบ่งเอาแตตับมันกับขาหนึ่งเอาไว้ให้หล้านแค่นั้นเองทุกคนส่วนว่าน้องๆที่แลนอยู่นี่คืออยากกินน้ำตลอดเวลาเลย้อทุกคน <laughs> บ่นย่ายแค่กินเนาะ FC ลายท่านก็คือสี่มองว่ามันบ่นดีมันบ่หน้ารักแต่ว่ามาบ้านนอกสิเป็นแบบนี้เด้อ โน้ำคนกินน้ำคนจะบ่เราได้ถือเนาะบ้านนุ่จะไปได้ถือบ่ได้ถือ,ถอ,ถอแปลว่าอันอยากให้บห่ใหม้มาวนอย่างแบบนี้นะคือเขาเ้าเลี้ยงมันตั้งแต่อย่างน้อยเลี้ยงแบบนี้มันกระยุแบบนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดือ้อทุกคนเอาไล,กล่กะแล้วก็ไปให้ไปบางอื่นแล้วก็ไปแต่ว่าเวลาที่หาเห็ดเบี้ยวไปได้ไล่กันสิวนเวียนอยู่แบบนี้แหละแต่ก็ไม่ได้มีอันตรายอยัง,อยงดื้อมาบ้านนอกบ้านนาทุกคนมามาบ้านนอกบ้านนากิน ข้าวเหนียวซื้อไลบริกินอย่างอื่นทุกคน,นข้าวเหนียวน้ำซุปข้าวเหนียวให้แล้วก็กินเนาะหลังจากกินที่หลังจากที่กินข้าแวแล้วเราทุกคนก็นมานอนพักเนาะก็หายดีเติบแล้วทุกคนก็คือสิเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยนะก็คือที่ไปตอนแรกเลยอะ่ะ คือนุชอะทำความสะอาดบ้านเนาะก็เลยถือมีดบาดอันนี้เห็นไหมเป็นอันนี้เลยได้เลยทุกคน,น,น,นยิบใบใครจะว่ายิบไรถือมีดบาดก็คืออ่างล้างถ้วยเนาะอ่างล้างจานบาดทําทความสะอาดแล้วไอ้ตรงช่องตรงที่ใส่ขี้เหยื่อนะคืออย่างบริเวดอย่างปล่อยไว้โล่งๆนะมันคมคือสังกะสีนี่แหละทุกคนนุชก็เลยทาความสะอาดแล้วทูๆๆทูทูทูไปแล้วมันไปซิดใส่แล้วประเด็ซิทเข้าเลิกเติบเนาะเลิกเติบได้ไหมลึกประมาณเกือบเล็บเกือบเล็บเลยอะ เกือบเ,เล็บแล้วทีนี้ก็เลยอายก็เลยสิพาไปหองหมอพาไปหองหมออยู่ในหมู่บ้านนี่ทุกคนเป็นซุกสาาเนาะถ้าสิเปียบเทียบใบ่ฟฝฟ่งไทยก็จะเป็นอนามัยเนาะอนามัยบ้านแบบน,นะอนามัยในหมู่บ้านขี่รถออกไปแล้วบัดน,นี้ข้าเจ้ามันมาจากดงเนาะมาจากนาน่าจะมาจากนอนจากดงมาจากป่าให้มาจากสวนจังไ้เอาผู้ใดมามาจากสวนแล้วทีนี้ขี่รถไปแล้วมันมันมีวัดที่มองนั้น มีวัดยู่มองนั่นแล้วแต่นุูนะลบลบให้เขาเจ้าไปทางนี้คือนุดนะลบทางขวาให้เขาเจ้าไปทางซ้ายเพราะมันเป็นทางมันมีสามแยกมองนันแยกไปทางวัดก็คือเข้าหมู่บ้านได้อีกทางหนึ่งเป็นทางแหวมู่บ้านอีกทางหนึ่งต่ว่าบ้านขาเจ้าอายุทางนั้นอ้านุชกับืจื่อคนขาเจ้าก็เลยเลี้ยวเลี้ยวหันเพราะว่าพอเห็นนุชกับอ้ขาเจ้าวานนุชกับไอ้ยหันจอดอยู่ข้างวัดท่านเลยบ่ได้ขี่รถเลยคือจอดให้เขาเจ้าไปคิดว่าขาเจ้าสิไปทางทางตรงยัง ตัวแห่มหงเอ้าตามกินถวยถั่วแห่มหงเดี๋ยวทตามให้กินอือตำมาถั่วแห่เดี๋ยวตามมาถั่วให้กินอายขาเจ้าไปตึกแห่อยู่ตอนนี้ทุกคนตึกแห่อยู่หน่องก็เลยลบอยู่แจวัดหันแล้วขาเจ้าหันพู่ว่าเร่งเร็งแาวรถเร่งอย่างรถไทยนี่แหละรถไทยนารถอีแต๊กนี่แหละทุกคนเหมะเจาะเลยคือเลี้ยวมาก็ชนเลยชนเลยก็คือตรงกลางเลยค่ะอ้ายโน่หันตรงกลางเลย ตรงอันนี้นะกอมเพิกเออนี่นะเบิดนี่ตรงนี้ตรงนี้นะตรงหน้าแข้งเลยพอดีเลยกรเลชนเลยแบบแต่ว่าเจ้านาสิบ่เงแงนะถ้าเงแงนสิบ่เหลือขนาดรถไถเด้นี่นุดันถึกแต่ว่าบ่ลายถึกอันนี้ถึกแข็อาจจะบ่เห็นนะใส่ละ่ะเออถึกแข็งแต่กัหน,น้าแข้งน,ก,งน,นก็ได้แต่ว่าบ่แงซ้ําอ้ายันถึกหัวมันหัวรถไถถึก กระโตแบบขาแบบนี้เลยตรงกลางนมีนก็เดยได้ยางสามยางสามสี่มือแล้วก็อันกินยาแก้ปวดแล้วก็รักษาแบบวิธีโบราณนะค่ะเจ้าศิรักษาแบบโบราณอยู่นี่นะทุกคนถ้าเป็นเล็กๆน้อยๆจะไ่ได้ไปหงหมอเนาะขนาดนุชอ่ะนะนุชยังบ่ได้ยิบเลยทุกคนพระเจ้าวยิบี้ปปรไรนุชยังงงเลยเข้าเกือบเครื่องเล็บเลยนะที่มันแบบอาออกมาแบบนี้คือมันซิดไปคือสังกะสีเลยแบบเลือดไหลบ่ยุทธ์เลย เดินไล่ประยุทธ์จนหน้าซีดเลยมันนั่นนะทำความสะอาดเนาะทำความสะอาดเั้งนบริกรกินฮอทเค้ามืดมื้อมันนั่นอะ่ะพราะบริกรกินข้าวไปเลยจนหกโมงแหลกนะคะเจ้าซักยาแก้ปวดให้มันนี่ซักยาแก้ปวดให้แล้วเจ็บเจ็จบบางคนว่าหมออยู่ลาอ่ะมือนักหรือว่ายาเป็นน้ำยาเนะาะซักยาแก้ปวดให้แล้วเจ็บไปเลยจนชิ้นให้มันหลานก็ตื่นหลานปรสบาย เจ็บจนว่าจะให้คือบริเจ็บแ้ลด้วยนะทุกคนยังบริเจ็บยังมันอย่งบอ่อนหะน้าท่าน้บ่อซ้ำนะเจ็บที่กระเจ้าซักยาให้จนจะให้มือนั้นท่าเขาถามว่าเป็นอย่างทางเมื่อยบริได้กินข้าวทางแบบเออเนี่ยเจ็บแผ้ที่กระเจ้าซักยาให้นะ้องไปอยู่ไทยเท่าไรปีก็ปุ๊ค่อยได้ซักยาเลยมีแต่กินแค่ายาพาราอย่างกินเล็กๆได้น้อยบ่ได้ซักยาเลยเนดะ้ยุคพูดเนาะมาอยู่นี่มา,ามือที่สงองมามือที่สามได้ซักยาสื่อก็เลยเห็นอย่างกับ แอบป้านาขนาดที่บอกว่าอะไรก็พยายามระวังอยู่ด้วยถามว่าผู้ใรพิษบอกข้าเจ้าว่าความจริงนุชก็ลีกทึกพ่นว่าเลยแต่ว่าเหินเพิ่งยู่แหงเหินเพิ่งในยุทางนั้นข้าเจ้าว่าเนี่ยเหินยุ่ทางนั้นกระลยบอกว่าผู้ใรพิษผู้ใรทึกก็คือสุขขวัญแล้วแล้วก็คือแล้วบ่ได้เสียเงินเสียคำมีแต่น้าข้าเจ้าเสียค่าซักยาให้นุชเข็มหนึ่งให้อายสองเข็มแค่นั้นเนาะก็คือไม่ได้มีการเสียเงินเสียคำต่อกันถ้าเกิดว่าพวกนี้ยังเกิดขึ้น อยู่ต่อไปแบบแข็งแรงขึ้นกะดีเป็นปกติก็คือซื้อได้เอาเรื่องกันนี่ยังแวบมีนะเพราะว่าเป็นพี่น้องกันเนาะแล้วกะอายก็ยังเจ็บอยู่ทุกคนอย่างแต่ว่าบริย่างแล้วยังยะาบริย่างแล้วย่างได้ย่าง,างได้ปกติราเป็นปกติแต่ย่างกันย,กแบบยังแบบขยิ่งขยิ่งอยู่นะแต่ว่าก็ถือว่าย่างได้มันแวบ,บกว่าเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งล่ะก็ พ่มีอย่างเนาะก็บม่ได้เอ็นไ่ได้เอาเรื่องเอารล่ากันเนาะสำหรับการอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดมากับเพิ่งซิมาเจอนี่นะทุกคนอนุบัติเหตุเนาะรถต่ำาบกเคยเจอเลยเคยแต่อยู่พุ่นก็ระวังอยู่เวลาไปทํางานกันรถไล่ก็จริงแต่ว่าเป็นคนที่ระวังมากนุนนะเป็นคนที่ระวังถ้าบ่อหน,น้นอิรีก,ก็คือจะบกข้ามถนนมีรถไล,ล่จะบกข้า,ขามจะพยายามเดินอ้อมสะพานจะบกค่อยอนะันนั้นถ้าเวลาเลิกงานถ้ามันตรงกับห้างปิดก็สิเลิก กระซิบต้สะพานไปเนาะมันจะบ่ได้ข้ามถนนตอนไปทํางานเคยกันต้องรองให้รถไปมืดเลยถึงสีข้ามเป็นคนค่อนข้างที่ระวังนะมาอยู่บ้านมือที่สามสี่มือเกิดอุบัติเหตุขึ้นทั้งมีดทั้ 3, 4, 4, ทงรถต่ําโอ้ต้องปรับบโตอย่างไรยากมากทุกคนคือเขาว่าได้ระวังยุบุญน,นะเพราะว่าคนยุบุญนกับยุพีนะระเบียบหรือว่าอย่างมันอาจจะต่างกันเนาะยุพี่แบบนี้ยุบุญแบบหนึ่งแบบนี้นะมันอาจจะต่างกันเขาพ่ถันระวังก็เลยแบบเกิดเรื่อง พิพาดหรือว,ว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นได้ง่ายสําหรับนุชนะแต่ว่าคนอื่นก็าบู้วกันเนาะนุชบังคับได้อยู่บ้านกันเลยแบบต้องปรับตัวประมาณเป็นอาทิตย์เด้อทุกคนเป็นอาทิตย์ถึงจะอยู่ตัวคลิปนี้กับมาเว้าสูฟังว,ว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดอย่างขึ้นแล้วก็เป็นอะไรเด็ดเนาะก็ประมาณเท่านี้เด้อทุกคนอัพคลิปลงให้ได้เบื้องเรื่อยๆเด้อพยายามอัพคลิปลงให้เห็น ให้ได้เบิงเรื่อยๆส่วนงานของแม่ก็ใกล้สิฮอดแล้วมันประหัดนี่แหละทุกคนบอกเลยว่าเป็นงานถ้ายุไทยก็ซิบอกเลย้ายุไทยก็เป็นแบบงานวัดอ่ะทุกคนงานวัดเลยได้เลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านอ่ะสองหมู่บ้านสองหมู่บ้านคือมันตุ้มมโหมกันคนก็จะเต็มหมดเลยข้าเจ้าเฮ็ดกินน่ะอันเอฟซีามว่าเป็นอย่างคือข้างงวงข้าควายแบบล้มเงวล้มควายนี่ให้ชาวบ้านกินที่ข้าเจ้ามาร่วมงานมาร่วม อยู่นํากันแบบมามาตุ้มมาโหมมางานนำกันบริบริทาบริบริล้มงวล้มควายให้คนที่จากไปก็บประมาณนี้เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาทุกคนไปก่อนเพียงเท่าน,นี้เนาะไว้เจอก,กันใหม่คลิปหน้าจจงได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกําลังใจให้นู้เด้ทุกคนแล้วก็บอกกดข้ามโฆษณาเด้อคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสบายดี